ใหม่ซอสกะปิกุ้งเคยแท้ตรารอยไทยใส่ปุ๊บอร่อยปั๊บ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ค่ะจั่งซั้นก็ได้ค่ะ 22 คนเนาะค่ะ ประมาณ 20 กว่าคน แล้วก็มาอยู่สนามบิน บาดเจ็บ
คุณแจ๋มมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู
ใช่ค่ะ
บ้านเกิดอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปที่อิสราเอลไปที่นั่นก่อนถึงเจอคนอิสราเอลและแต่งงานหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะ เจอกันที่ไทยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ เจอกันที่ไทยตอนอายุน่าจะ 20 21 22
ครับแต่งงานกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเลย17 ปี
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเหตุการณ์คล้ายๆอย่างเงี้ยมันเกิดแต่มันไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้
ค่ะ เหมือนกัน แต่มันไม่ได้มีการ
บุกเข้ามาจับ
บุกเข้ามาแล้วก็มาจับคนไทย
ตัวประกันมายิงคนไม่มี
ค่ะ การจับตัวประกันก็มีส่วนมากจะจับเป็นทหารมากกว่า จับได้ทีละคนสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่มาค่ะ คราวนี้คือมันโหดโหดมาก
เท่าที่ดูนี่ตอนเนี้ย ท่านนายกก็บอกว่ามีนายจ้างบางคนอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะ ให้เงินเพิ่มขอให้อยู่ต่ออย่าเพิ่งกลับมาเลยซึ่งนายกก็เป็นห่วงบอกกลับมาเถอะกลับมาเถอะนายจ้างไม่ควรทำอย่างนั้นคุณแจ๋มคิดยังไงในฐานะที่เคยเป็นที่ปรึกษาคนงานไทยที่นั่น
ผู้ใดบ่ลงเฮ็ดงานมันสิบอกไล่หนีอย่างเดียวครับสถานการณ์แบบนี้สิหนีไปไสครับพูดเบิ่งครับของนายจ้างอื่นเขาสั่งลูกน้องนอนเบิดครับ
ก็ให้คนงานมีสติมากกว่าค่ะว่าคุณจะเห็นแก่เงินหรือว่าคุณจะ
เบิดโมครับมีนายจ้างเดียวครับ
อืมฮึ
save ชีวิตของคุณไว้ก่อน
อืมฮึ
งานเงินเนี่ยเราหาที่ไหนก็ได้เราทำที่ไหนก็ได้
ใช่ ครับ
แต่สถานการณ์แบบเนี้ยขอให้กลับมาบ้านก่อนดีกว่า
อืมฮึ อืมฮึปกตินี่เขาจ่ายเงินเดือนเนี่ยเท่าที่คุณแจ๋มทราบจ่ายสิ้นเดือนใช่ไหมแต่ท่านนายกบอกเนี่ยอยู่ดีจะไปจ่ายวันที่10
ค่ะ
พฤศจิกาแสดงว่ายื้อไปเพื่อจะดึงให้คนไทยเราอยู่ต่อใช่ไหม
ไม่ค่ะ คือเงินเดือนของ อิสราเอลจะออกทุกวันที่ 10ค่ะอย่างเราทำรายเดือนอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮึ
อย่างที่สำนักงานก็มีลูกน้องทนายความก็จะออกให้ทุกไม่เกินวันที่ 10ค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือจะตัดเวลาตารางงานวันสิ้นเดือน
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการ เสียภาษีจ่ายประกันสังคมกว่าจะมีใบเสียภาษีกลับมาก็เป็นวันที่
อ๋อ
10แต่ถ้าเกินวันที่ 10ไปก็คือผิดกฎหมายแล้ว ค่ะประมาณนี้คือเราสามารถเรียกร้องได้
อืมฮึอืมฮึ ครับคนงานไทยที่ไปถูกต้องตามกฎหมายก็มีที่ไปผิดกฎหมายเยอะไหม
ไปแบบผิดกฎหมายไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีจะผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อคนงานอ่ะครบสัญญาแล้ว5 ปี 3 เดือนแต่ไม่ยอมกลับมาไทยแล้วอยู่ต่ออันนี้เรียกว่าผิดกฎหมายค่ะ
อ๋อ อ๋อครับซึ่งมีเยอะไหม
ก็คิดว่าเยอะ
ก็มี
มีค่ะ
ซึ่งพอเกิดเรื่องอย่างนี้มันก็ลำบากสิเพราะว่าหลักฐานทั้งหลายแหล่มันตัวเราก็อยู่อย่างผิดกฎหมายนี่
มันก็ไม่แย่เสมอไปค่ะเพราะว่าถึงยังไงเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าสงครามอยู่แล้วแล้วเราทำงานอยู่ตรงนั้นถ้านายจ้างท้องถิ่นเขาไม่จ้างคนงานเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้เพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ อือฮึ อือฮึ
ความรับผิดชอบก็ต้องตกไปอยู่ที่นายจ้างถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตหรือว่า
ครับ ครับ
มีการบาดเจ็บ
อืม
ก็ต้องเรียกร้องจากฝั่งนายจ้างได้ค่ะ
อืมครั้งนี้มันมีบทเรียนว่าแถวนั้นคงไม่ปลอดภัยแล้วล่ะคิดว่าคนงานไทย ควรจะต้องทบทวนไหมหรือว่ารัฐบาลไทยเอง การที่จะให้คนงานไทยไปเพราะปกติต้องผ่านกรมแรงงานผ่านกระทรวงแรงงานนี่นะแถวนั้นกลายเป็นจุดที่จากนี้ไปค่อนข้างจะเสี่ยงภัยไหมเพราะว่าจะบุกละอิสราเอลบอกจะบุกและจะไปยึดพื้นที่และจะไม่ยอมให้ฮามาสอยู่แถวนั้นอีกเนี่ยแสดงว่าแถวชายแดนกาซากับอิสราเอลนี่คนงานไทยไม่ควรไปอยู่แถวนั้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็ถ้ายังมีสงคราม
อืม
ไม่สมควรค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงในเรื่องของกรมแรงงานที่จะเอาคนงานไปอีกน่ะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับสัญญาที่เขามีระหว่างประเทศ คือเราไม่สามารถที่จะบังคับคนงานไปหรือไม่ไป
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่จะไปก็ต้องศึกษาให้ดีค่ะต้องมีสติไม่มีใครสามารถที่จะบังคับคุณไปได้หรือจะบังคับให้คุณอยู่ตรงนั้นได้
อืม อืม ใช่
ถ้าคุณไม่ยินยอมเอง
ใช่
ค่ะต้องมีสติค่ะ
ใช่ ตอนที่เขามาปรึกษาที่สำนักทนายความของคุณแจ๋มเนี่ย เขามาร้องเรียนอะไรส่วนใหญ่
เรื่องสวัสดิการโกงค่าแรงค่ะแล้วก็ที่อยู่อาศัย
อืม อืม
แล้วก็จะมีเรื่องอุบัติเหตุในการทำงานนิ้วขาด
อ๋อฮะ
พิการอาจจะซี่โครงหักหรือว่าขา
อืม
ข้างนึงใช้งานไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับเราช่วยกันยังไงครับ
ก็เรียกร้องสวัสดิการให้ที่อยู่อาศัยบ้างค่ะ
อืม อืมต้องขึ้นศาลต้องฟ้องร้องอะไรกันไหม
ค่ะโดยเฉพาะเคสที่ว่าอุบัติเหตุเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่มีงานทำไม่มีวีซ่า
อืม ครับ ครับ
เราต้องช่วยเขาเหมือนกับ ลูกอีกคนหนึ่ง
โอ
ค่ะตั้งแต่ที่หลับที่นอนเรื่องอาหารการกินค่าใช้จ่ายแล้วก็พาไปหาหมอดำเนินคดีให้
้ ทุกอย่างเลยนะ อืม
จนกว่าเขาจะได้กลับบ้านค่ะ
อืมเยอะไหมครับที่มาร้องเรียน
ก็มีเยอะค่ะมีส่วนที่ปิดคดีไปแล้วก็มีส่วนที่ยังติดอยู่ยังปิดคดีไม่ได้ก็มีค่ะเยอะเหมือนกัน
มีอืม อืม อืมอืมฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ที่นั่นคำแนะนำของคุณแจ๋มคือตั้งสติคิดให้ดี
ค่ะต้องเรียนรู้ว่า ภูมิประเทศที่คุณจะไปอ่ะ
อืม
มันจะคุ้มไหมกับที่คุณจะไปกับประเทศที่มันเกิด
อืม
สงคราม
อืมอืม
แบบนี้แล้วก็นายจ้างมีการโกงกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทุกที่เขาจะโกงนะมีนายจ้างหลายๆที่ที่เขาให้สิทธิ
อืม
ที่คนงานจะได้อ่ะ 100%
ดีๆก็มี
เยอะก็มีเยอะค่ะก็มีเยอะคนที่โกงก็มีเยอะ
นายจ้าง อืมอืม อืม <laughs> มันก็เหมือนกันทุกแห่งอะนะ
มีทุกที่ค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆค่ะ
<laughs> ครับ ครับนี่ครับคือประสบการณ์ของคุณแจ๋มนะครับ สาวไทยที่ไปอยู่ที่อิสราเอลถึง17ปีและพอเกิดเรื่องวิกฤตล่าสุดครั้งนี้ก็ตัดสินใจไปช่วยคนไทย และก็ ตอนที่ตัดสินใจไปนั้นก็คงคิดได้อย่างเดียวครับว่า เมื่อมีเพื่อนร่วมชาติต้องการความช่วยเหลือเขาติดอยู่ในนั้นเขาไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรก็ฟันฝ่าขับรถไปเองและก็สามารถช่วยคนไทยกลับมาได้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งล่าสุดที่ฉนวนกาซาซึ่งผมคิดว่าคนไทยยังต้องติดตามกันต่อไปและคำแนะนำข้อสังเกตของคุณแจมนี่ผมคิดว่าน่าสนใจมากสำหรับคนงานไทยครอบครัว ไทยที่กำลังพิจารณากลับมาแล้วจะกลับไปไหมอยู่ที่นั่นจะทำอย่างไรต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับคุณแจมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามกาแฟดำนะครับทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม ทาง PPTV HD 36 และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ